เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ นั่นน่ะว่างว่างว่างจ่าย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 ใช่เลยใช่เลยใช่ ยิงยิง
Oh, it's been given away here to Hull.
ยิง เอออย่างนั้น แหละ
Could that be a costly error?
สุดยอดไปเลย
No.
เออ
And that's all it takes.
นั่นแหละนั่นแหละนั่นไง นั่นไง
Even at 2-0.
เฮ้ย แม่งหาเงินง่ายว่ะ โทรเหรอ ฮัลโหล ค่ะ พอดีดูในเว็บไซต์อะค่ะ ใช่ค่ะ คืออยากจะแทงบอลนะคะ ครั้งแรกค่ะ มีคู่ไหนเด็ดๆไหมคะ เอาคู่นั้นนะคะ เอาคู่นั้นแหละ ใช่ใช่ทีมโปรดพอดี หวังอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ หวังว่ามันคงจะชนะ <laughs> แทงบอลแทงบอลได้เงิน เฮ้ยมันเข้าอ่ะ เอาไงวะเนี่ย อ๋อเฮียเฮียเฮีย ฮัลโหล เฮีย เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ขอแก้มือหน่อยดิ เนี่ยมันต่อเวลาไงก็เลยแบบ เออรู้แล้วไง ครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆเฮีย ให้โอกาสอีกครั้งได้ปะ มีจ่าย ชัวร์ชัวร์ชัวร์ มีจริงๆเฮียครั้งเนี้ยมันต้องได้ ใช่ใช่ใช่เฮียเอาเท่าเดิมเลยเอาเท่าเดิมเลย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ ทำไมมันโง่อย่างงี้วะ ปล่อยเข้าได้ไงเนี่ย ไม่ได้เรื่องแล้วไม่ได้เรื่องแล้ว
Could that be a costly
ขึ้นหน้าดิขึ้นหน้าดิ โอ้
And that's all it takes.
ย จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วมึง
Looks like they're cruising. But they're that far away from really getting themselves into trouble.
โอ๊ ยไม่ใช่ แล้วอ่ะ ก็สุดท้ายแล้วนะเว้ยเงินสุดท้ายแล้วว่ะ
It's 2 or 3 times.
หมดอีกแล้วแม่งต้องมาเล่นกูแน่เลย
As well. It's Alex Song.
ไงดีวะเนี่ย
It's opened up for the shot.
โอ๊ยหมดตัวแล้วว่ะ
Song.
จะตายไหม ตายไหม
ไม่อยู่ไม่มีจริง อย่า